สำหรับแนวทางการตกแต่ง บี เอ็ม Series สี่ G ยี่สิบสอง คันนี้ครับ กับงบประมาณ หกแสน โดยประมาณครับผม ซึ่งคันนี้ครับติดตั้งล้อยางเบรก แล้วก็ชุดแต่ง body part ที่เป็นของแท้ทั้งระบบนะครับผม raceforged bf ศูนย์สอง เป็นดีไซน์ที่เหมาะกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาก ๆ อยู่แล้ว รับกับชุด body part นะขาวตัดดำก้านนะฮะเจาะทะลุทำให้ล้อมันดูมีอะไรมาก ๆ เลยครับ เบรก M Performance อีกหนึ่งเซตทำให้ระบบการเบรกเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น นะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ซีรีส์สี่ G ยี่สิบสอง อยู่มองหาร้านแต่งรถที่มีทุกอย่างมันจะเป็นล้อแม็กยางรถยนต์ body part ชุดแต่งระบบเบรก แล้วก็ช่วงล่างโช้คสตับเกลียวสำหรับรถยุโรปมีทีมงานมืออาชีพ ติดตั้ง setting และก็ดูแลเพื่อนๆตลอดอายุการใช้งาน เครื่องมือทันสมัยนะครับ เครื่องตั้งศูนย์เรามีครบจบในที่เดียว เพราะฉะนั้นพร้อมดูแลรถที่คุณรักนะครับตลอดอายุการใช้งานเลยครับ โอ้โห กองของเกือบถึงถนนสำหรับคลิปนี้วันนี้ครับ มาดูอีกหนึ่งคันที่บอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอมากสำหรับแนวทางการตกแต่ง บี เอ็ม Series สี่ G ยี่สิบสอง คันนี้ครับ กับงบประมาณ หกแสน โดยประมาณครับผม ซึ่งคันนี้ครับติดตั้งล้อยางเบรก แล้วก็ชุดแต่ง body part ที่เป็นของแท้ทั้งระบบนะครับผมอ่ะรายละเอียดเป็นยังไง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นใจพี่ดรีมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถครับสำหรับใครที่มองหาร้านแต่งรถครบวงจรที่รับแต่งรถทุก segment นะครับเพื่อนๆฝาก Racespec ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับเรามีผลิตภัณฑ์มีสินค้าครอบคลุมทุกเกรดทุกงบประมาณ มีทีมงานมืออาชีพไว้คอยดูแล มีบริการทั้งก่อนและหลังการขาย service mind ที่ดี อุปกรณ์เครื่องมือทันสมัย ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าคุณรักในการแต่งรถเราคือเพื่อนกันครับผมเอ้าไม่เสียเวลามาชมรายละเอียดของ BMW Series สี่ G ยี่สิบสอง คันนี้พร้อมกันครับ
Listen to my twin and they come for me, and my vibe is like a drug. And then she come to my place and now she feeling in love. And then we blast right up to the sky, little mama.
อ้าวมาที่ไฮไลท์ก่อนเลยดีกว่า อยากภูมิใจเสนอนิดหนึ่งสำหรับชุดแต่ง body part รอบคันนะครับ เป็นชุดแต่ง Karbel นะครับ เป็นชุดแต่ง body part ของแท้นะครับ ตัวนี้ก็สั่งนำเข้ามาประมาณสัก สอง เดือนด้วยกันนะครับ ใช้ระยะเวลาในการสั่งของนานพอสมควรสำหรับคนที่ชอบแต่งรถแล้วก็อยู่กับงาน body part มานะครับ ยังไง แท้คือแท้ ซึ่งชิ้นงานของแท้จากค่ายนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นงาน พี พี อี ซี สำหรับงาน พี พี อี ซี ครับง่ายๆเลย จะเป็นงานคาร์บอนที่บางแล้วก็คมขึ้นไปกว่า pure carbon อีก step หนึ่งเห็นไหมฮะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีความบางมากๆ แล้วก็ด้านหน้าผ้าจะคมมากๆ เป็นเทคโนโลยีการผลิตชิ้นงานคาร์บอนไฟเบอร์ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นที่สุดในตอนนี้ สมแล้วนะที่มูลค่าของ body part full set แบบนี้มูลค่าถึง สองแสน กว่าบาท ผมลิ้นหน้าทรงอย่างสวยนะครับนะฮะเนี่ยลิ้นหน้าเขาสวยมากนะครับมาดูชิ้นงานนะครับนี่ นะ อย่างสวยนะครับหูกระจกเป็นหูกระจกทรง เอ็ม สาม นะครับ จี แปดสิบ นะเป็น pure carbon เนาะตัวนี้นะจะไม่ได้เป็นการหุ้มนะเป็น pure carbon นะครับในทุกๆส่วนของ body part คาร์บอนอันนี้ก็จะมีขนาดหน้าหลังตัว splitter หลัง diffuser ชิ้นงานเนี่ยเรียบร้อยมากๆนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามทักไว้มัดจำรอของประมาณสัก สอง เดือนโดยประมาณ แต่คุณจะได้ชุดแต่งที่มีความเนี้ยบความเรียบร้อยจากค่าย Karbel สวยแน่นอนใช้ G ยี่สิบสอง อยู่ฝากชมคลิปนี้กันต่อครับผมส่วนรายละเอียดอย่างอื่นครับล้อคันนี้ครับสั่งไว้สำหรับล้อ raceforged ครับผมรุ่น บี เอฟ ศูนย์สอง ล้อ forged monoblock สั่งตัดนะก้านเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็มีการเจาะทะลุก้านสำหรับดีไซน์ของ บี เอฟ ศูนย์สอง ติดตั้งใน บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยทุกคันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ยางรัดเป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ยางคุณภาพสูงที่อยู่ในรถสปอร์ตรถยุโรปรถสมรรถนะสูงนะพี่ดิมก็จะแนะนำลูกค้าให้ใช้รุ่นนี้ถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหา ถือว่าเป็นยางที่ใช้ดีที่สุดในรถ High Performance แล้วก็เบรก M Performance ไว้นะครับผมนะแท้ทั้งระบบนะครับ บี เอส ไอ ไม่หลุดหน้าปั๊มเป็น สี่ pot ใหญ่ผมแล้วก็ full set เลยงบประมาณก็แสนต้นๆล้อยางเบรก body part งบประมาณคันนี้ก็ ห้าแสนกว่าๆถ้าจบโช้คอีกชุดหนึ่งคันนี้ก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดแสนกว่า เรียกได้ว่าน่าจะเป็นซีรีส์สี่ G ยี่สิบสอง ที่แต่งสุดในครั้งเดียวมากที่สุดคันหนึ่งเลยนะครับโอเคฝากติดตามกันต่อครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเรามาส่งงานพร้อมกันครับเพื่อนไปครับ
My twin and they come for me, now my vibe is like a drug. And then she come to my place and now she feeling in love. And then we blast right up to the sky, and I'm on the sun. And then they come for
มาเพื่อนๆมาชมความหล่อของเจ้า G ยี่สิบสอง Series สี่ คันนี้ พร้อมๆกันบอกเลยว่ามันช่างลงตัวซะนี่กระไร body part จากค่าย Karbel นะครับผมนะเป็นของแท้ full set นะครับผมสำหรับลิ้นหน้าเนี่ยนะฮะมาดูกันใกล้ๆครับ ลิ้นหน้าของเขาเนี่ยมันจะแนบนะครับแล้วก็ดูไม่ไม่เยอะไปไม่น้อยไป แล้วก็ด้านข้างนะจะมีขอบที่ยกขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวขนาดด้านหน้าเพิ่มนะความดุดันให้กับ Series สี่ G ยี่สิบสอง คันนี้มาก ๆ เลย และด้วยความที่เป็นงาน pure carbon แบบ P-Pex มันมันงานมันดีจริง มันสวยจริง ทุก ๆ ส่วนเนี่ยมันมันลงตัวไปหมดเลย บันไดข้างสวยมากนะครับ มันรับกับด้านข้างดีนะครับ แท้คือแท้นะฮะ แล้วก็มาดูที่ diffuser หลัง ให้ความสปอร์ต ให้ความดุดัน ให้ความลงตัว ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป ต้องบอกเลยว่ามัน หล่อลงตัวสุดๆครับผมมาแล้วก็มาว่ากันที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยนะฮะ raceforged bf02 เป็นดีไซน์ที่เหมาะกับ BMW มาก ๆ อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นสีดำนะฮะ รับกับชุด body part นะขาวตัดดำหล่อมากนะครับ สเปคสวยงามก้านนะฮะเจาะทะลุทำให้ล้อมันดูมีอะไรมาก ๆ เลยครับ เหมือนก้านวายธรรมดาทั่วไปแต่ลักษณะการเจาะทะลุโชว์เทคโนโลยีการผลิตแบบ forged อลูมิเนียมชอบ ชอบจริงนะครับนะฮะส่วนยางนะฮะ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ก็แน่นอนเมื่อรัดออกมาแล้วนะครับประสิทธิภาพการขับขี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เบรก M Performance อีกหนึ่งเซตทำให้ระบบการเบรกเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น ติดอยู่นิดเดียวนะฮะน่าจะมีโช้คอีกสักชุดหนึ่งโอ้โหน่าจะเต็มคาราเบลวันนี้นะครับเชื่อได้ว่าขับอีกแป๊บเดียวลูกค้าต้องกลับมาเติมโช้คแน่นอน แค่นี้ก็หล่อเหลาลงตัวมากๆแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ Series สี่ G ยี่สิบสอง อยู่มองหาร้านแต่งรถที่มีทุกอย่างมันจะเป็นล้อแม็กยางรถยนต์ body part ชุดแต่งระบบเบรก แล้วก็ช่วงล่างโช้คสตับเกลียวสำหรับรถยุโรปมีทีมงานมืออาชีพ ติดตั้ง setting และก็ดูแลเพื่อนๆตลอดอายุการใช้งาน เครื่องมือทันสมัยนะครับ เครื่องตั้งศูนย์เรามีครบจบในที่เดียว เพราะฉะนั้นพร้อมดูแลรถที่คุณรักนะครับ ตลอดอายุการใช้งานเลยครับอ่ะ ชมความหล่อของ Series สี่ G ยี่สิบสอง คันนี้พร้อมกัน แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่เหมือนเดิมครับที่แต่งรถคิดถึง เรซสเป็ค สวัสดีครับ
To my twin and they come for me, now my vibe is like a drug. And then she come to my place and now she feeling in love. And then we blast right up to the sky, and I'm on the sun. And then they come.